ล่าสุดนั้นได้มีข่าวนะคะ ว่าชาวกัมพูชานั้นไม่พอใจเกี่ยวกับการส่งคืนรูปปั้นโกลเด้นบอยซึ่งมีการกล่าวอ้างถึงการเปิดเผยจดหมายถึงทนายเมท Museum ว่าจะต้องออกเงินค่าส่งรูปปั้นโบราณคืนให้กับกัมพูชาเอง โดยหลังจากกรณีที่ทางพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันที่รัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา หรือเมทได้มีการเตรียมการส่งคืนโบราณวัตถุให้กับประเทศกัมพูชาและประเทศไทย รวมทั้งสิ้น สิบหก ชิ้น โดยได้มีการเปิดเผยจดหมายจากเดเมียนวิลเลียมอัยการประจำสำนักอัยการเขตใต้ของรัฐนิวยอร์กที่ส่งถึงอันจานซานีและแคลกีเฮโนทนายความของเมทเกี่ยวกับการส่งคืนโบราณวัตถุให้กับประเทศกัมพูชา ซึ่งได้มีการเผยแพร่ลงบนเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ โดยมีระบุว่าเรียนอันจานซานีและแคลกีเฮโนนี่คือข้อตกลงระหว่างพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือเมทซึ่งเป็นลูกความของคุณและสำนักอัยการเขตใต้ของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่สำนักอัยการเขตใต้ของรัฐนิวยอร์กได้ฟ้องร้องดักลาส แรดฟอร์ด เมทก็ได้ติดต่อทางสำนักอัยการเกี่ยวกับโบราณวัตถุที่เก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่มาจากประเทศกัมพูชา ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์นั้นได้แสดงเจตจำนงที่จะให้ความร่วมมือในการสืบสวนของทางสำนักอัยการ โดยจากการสอบสวนของสำนักอัยการเขตใต้รัฐนิวยอร์กจนถึงบัดนี้ รวมถึงข้อมูลที่ทางเมทมอบให้อย่างสมัครใจ อันเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือในการสืบสวน ทางสำนักอัยการได้ทราบว่าเมทได้ครอบครองโบราณวัตถุที่มีประเทศต้นทางคือราชอาณาจักรกัมพูชา และมีต้นตอมาจากดักลาสแรดฟอร์ด โบราณวัตถุต่างๆ ถูกระบุเอาไว้ ได้แก่ทับหลังพระศิวะทรงโคนนทิ เศียรสำริดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร เศียรพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสลักจากหิน ประติมากรรมเทวสตรี ประติมากรรมอัฏฐนารีศวร เศียรเทพ คาดว่าเป็นพระศิวะ ประติมากรรมหินทรายเทวสตรี ประติมากรรมหินทรายพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแปดกร ประติมากรรมสำริดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประทับนั่ง เศียรพระพุทธรูป ประติมากรรมเทวสตรีประทับยืน คาดว่าเป็นพระแม่อุมา เศียรพระพุทธรูป ประติมากรรมสำริดพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสี่กร โดยในส่วนหนึ่งของความร่วมมือในการสอบสวนของสำนักงานอัยการ เมทตกลงที่จะยอมส่งคืนโบราณวัตถุที่ส่งคืนได้ เพื่อมอบคืนให้กับกัมพูชาตามที่ระบุเพิ่มเติม นอกจากนั้น เมทยังได้ตกลงที่จะสละการอ้างสิทธิ์ กรรมสิทธิ์ และผลประโยชน์ทั้งหมด ภายใต้กฎหมายเพื่อเคารพต่อการคืนโบราณวัตถุ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้น ซึ่งเมทตกลงที่จะดำเนินการตามหนังสือแจ้งการสละสิทธิ์ ซึ่งครอบคลุมโบราณวัตถุที่ส่งคืนได้ดังกล่าวในภายหลัง โดยทางด้านรัฐบาลสหรัฐยังได้ตกลงที่จะช่วยอำนวยความสะดวกการส่งคืนโบราณวัตถุ ที่ส่งคืนได้ให้กับกัมพูชา โดยเมทจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายและดำเนินการในการคืนโบราณวัตถุที่ส่งคืนได้ภายใต้การแนะนำของสำนักอัยการเขตใต้ของรัฐนิวยอร์ก โดยเมทได้ตกลงจะให้ความร่วมมือกับสำนักอัยการเขตใต้ของรัฐนิวยอร์กต่อไปในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโบราณวัตถุจากกัมพูชาที่ถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ดังกล่าว โดยทางสำนักอัยการเขตใต้ของนิวยอร์กจะไม่ดำเนินคดีแพ่งหรืออาญาต่อพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันในเรื่องการซื้อได้รับ ครอบครอง ขาย โอนย้าย หรือว่าขนย้ายโบราณวัตถุที่ส่งคืนได้ ซึ่งเมทได้สละสิทธิ์ที่จะดำเนินคดีทางแพ่งต่อสำนักอัยการเขตใต้ของรัฐนิวยอร์กที่อาจเกี่ยวเนื่องกับการได้รับการครอบครองหรือขนส่งโบราณวัตถุที่ส่งคืนได้ โดยข้อตกลงดังกล่าวผูกพันกับสำนักอัยการเขตใต้ของรัฐนิวยอร์กเท่านั้น โดยอย่างไรก็ดี ทางสำนักอัยการจะยกความร่วมมือกับเมทขึ้นมาพูดคุยกับสำนักอัยการอื่นๆ และรัฐบาลของต่างชาติ รวมถึงกัมพูชา หากทางพิพิธภัณฑ์เมทต้องการ ยิ่งไปกว่านั้น ทางสำนักอัยการแห่งนี้จะแจ้งประเทศกัมพูชาเกี่ยวกับความร่วมมือกับเมทหากได้รับการร้องขอจากพิพิธภัณฑ์ และจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อให้กัมพูชารับรู้ถึงความพยายามในการส่งคืนโบราณวัตถุที่ส่งคืนได้ของเมทโดยไม่เพียงเฉพาะ The Met หากมีพิพิธภัณฑ์สากลในประเทศตะวันตก โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาหลายแห่ง รวมถึง Art Institute ในชิคาโก และ Asian Museum of Art ในซานฟรานซิสโก ต่างส่งคืนโบราณวัตถุลักษณะนี้ให้กับประเทศต้นทางมาเป็นระลอกอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศต้นทางนั้นไม่ต้องร้องขอตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา โดยคศสองพันสิบเอ็ด ถูกจารึกเป็นปีสำคัญปีหนึ่งของวงการโบราณวัตถุและพิพิธภัณฑ์สากล เพราะเป็นปีที่สุภาสกาปู นักค้าของเก่าชาวอินเดียอเมริกัน ถูกพบในเยอรมนีในฐานะลักลอบนำเข้าโบราณวัตถุที่เขาสมรู้ร่วมคิดนำไปจากวัด ซากปรักหักพัง และแหล่งโบราณคดีของประเทศอินเดีย มีการปลอมแปลงเอกสารรับรองความถูกต้องของโบราณวัตถุ เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการค้าของเก่าอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งในที่สุดเขาก็ถูกส่งตัวจากเยอรมนีเพื่อเข้าสู่การพิจารณาคดีในอินเดีย โดยหลังจากนั้นได้มีปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนที่เรียกว่าปฏิบัติการลับตามหาไอดอลหรือ Operation Hidden Idol โดยคำว่าไอดอลนั้นหมายถึงผลงานศิลปะหรือโบราณวัตถุต่างๆที่ถูกนำมาแบบไม่ถูกต้อง โดยส่วนใหญ่จะเป็นรูปบุคคลสำคัญหรือมีความสัมพันธ์กับประเทศต้นกำเนิดงานศิลปะนั้นๆ เพื่อขยายผลและหาทางยุติเครือข่ายค้าของเก่า โดยไม่เพียงเฉพาะแค่ในอินเดีย แต่ยังรวมถึงประเทศอื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีพิพิธภัณฑ์ในสหรัฐทำหน้าที่ฟอกขาวให้โบราณวัตถุที่มีแหล่งที่มาไม่ถูกต้องกลายเป็นของถูกกฎหมาย โดยภายในเวลาไม่กี่ปี หลังปฏิบัติการ Hidden Idol ทางการสหรัฐก็สามารถยึดผลงานศิลปะและโบราณวัตถุมากกว่า สองพันห้าร้อย ชิ้นที่มีชื่อของกาปูเข้าไปเกี่ยวข้องโดยมีมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านเหรียญหรือประมาณ ห้าพัน ล้านบาทโดยโบราณวัตถุเหล่านั้นถูกทยอยนำส่งคืนประเทศต้นกำเนิดไม่ว่าจะเป็นอินเดีย อียิปต์ ปากีสถาน อัฟกานิสถาน เนปาล รวมถึงประเทศกัมพูชา โดยปัจจุบันนี้ปฏิบัติการนี้ยังคงดำเนินการอยู่ โดยในปี สองพันยี่สิบสอง ซี เอ็น เอ็น ได้มีรายงานว่ามีการส่งคืนศิลปะวัตถุที่ถูกเครือข่ายของกาปูนั้นนำเข้าอเมริกาคืนประเทศต้นกำเนิดมากถึง สองพัน ชิ้น เป็นมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญ โดยมีประเทศที่ได้รับของคืนทั้งหมด ยี่สิบสอง ประเทศ โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีประเทศที่ได้รับคืนคืออียิปต์ อิตาลี กรีซ อิสราเอล และปี สองพันยี่สิบสอง อินเดียก็เพิ่งได้รับของคืนจากอเมริกาอีก สามร้อยเจ็ด ชิ้น มูลค่ารวมกว่า สี่ ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเป็นที่น่าสังเกตว่าการส่งคืนโบราณวัตถุไปยังประเทศต้นกำเนิดมักเกิดเฉพาะกรณีที่เห็นได้อย่างชัดเจน ส่วนกรณีที่มีการกล่าวอ้างว่าเป็นของที่ถูกนำมาแบบไม่ถูกต้อง ไม่มีการจับกุมผู้นำมา โดยเฉพาะศิลปะและโบราณวัตถุที่ตกไปอยู่ในมือของพิพิธภัณฑ์ตะวันตกในช่วงที่เป็นเจ้าอาณานิคม มักจะไม่ได้ถูกส่งกลับไปเลย